ตาเฒ่ากินส้มไหม
อืม ไม่กินแล้วเดี๋ยวค่อยกินละกัน
ได้
ตรงนี้ใช่ไหม
เป็นยังไงอ่ะเออเมื่อไหร่จะออกล่ะเนี่ย
หลังจากคบกันเราก็ไม่เคยนั่งรถไฟอีกเลย
ก็จริง
<laughs>
คุณคะซื้ออะไรหน่อยไหมคะ
สองอันนี้แล้วกันครับ
อ๋อได้ค่ะ สองอันนี้สิบห้าหยวนค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะพอดีทานให้อร่อยนะคะ
รสชาติไม่เปลี่ยนใช่ไหม
<laughs> ไม่อะ แต่ว่าหลังจบมหาลัยก็ดื่มน้อยลงแล้วนะ อืม
你一定偷偷收藏了好多的风霜，等待遇到一个人可以懂得品尝，在一个有酒有风
จะบอกความลับนายอย่างหนึ่ง
หืม
半个月亮，
หลังจากเลิกกัน ฉันเคยคิดจะไปหานาย ตั๋วก็ซื้อแล้วด้วย
默默擦拭了好久的
แต่ก็ไม่ได้ไป
甚至生命
ตอนนั้นฉันวางแผนละเอียดมากๆ
才有
ข้างๆวิทยาลัยตำรวจมีโฮสเทลไหนบ้างที่คุ้มราคา มีร้านขนมไหนที่ถูกแล้วก็อร่อย ฉันเขียนไว้หมดเลย ในสมุดเล่มเล็กของฉัน ฉันล็อกสมุดไว้ แล้วก็เก็บในลิ้นชัก ลิ้นชักในห้องหนังสือของบ้านฉัน
你一定偷偷
ทำไมถึงไม่ไปล่ะ
了最远的地方，
ไม่รู้สิ อายุยังน้อยมั้ง
带回盛夏的绿杨和秋天的落黄，在一个永远
นายกลับมาหาฉันก็ควรจะบอกฉันสิ
上，
ทำไมไม่พูดล่ะ
一首悲怆，青春
ไม่รู้สิ
无恙。
อายุยังน้อยมั้ง
นายพูดตามฉันทำไมเนี่ย
ตาเฒ่า กินขนมปังสิ อ่ะ
โอเค
你一定默默擦拭了好久的时光，
<laughs> อื้อหือรสหวานกินง่าย
甚至
<laughs> คุณเองก็กินหน่อยสิเอา
ได้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟกำลังเข้าสู่สถานีฉีหนิงโปรดเตรียมพร้อมที่จะลงจากรถ
ถึงแล้ว นั่นไงฉันเห็นพวกเขาแล้ว ไปกัน เอ๊ะตรงนั้นไง
นี่ช้าหน่อย
ก็แค่เดินเองอะ อืม
เธอมีความคิดกว่าฉันอีกนะนั่งรถไฟทำไมฉันคิดไม่ถึงนะ
ถ้าคุณอยากนั่งแล้วก็ไว้วันหลังนะ
ตอนกลางวันพวกคุณกลับกองตอนค่ำไม่มีรถแล้วนั่งอะไรกัน
เอ่องั้นคราวหน้านะไว้ค่อยมากันใหม่
ใช่ใช่ใช่ครั้งหน้ามาด้วยกันสิ